คนครับถือว่าฟื้นเร็วมากๆนะครับนี่ฮะทั้งคู่โดนนับแต่สติสตังค์นี่กลับมาเร็วเหลือเกินครับเอาโดนอีกแล้วครับโอ้โหหมัดนี้ โอ้โหอาการนี่ขาพับเลยครับไหวไม่ไหวครับไป
แล้วมาดูหมัดเนี่ยครับโอ้โหขวาตรงครับเข้าเต็มกระโดง
ไม่ใช่จะเคี้ยวศิลาชัยง่ายๆ โอ้ยโดนหมัดเต็มๆเลยครับแม่ พูดยังไม่ทันขาดครับเรียบร้อยครับ
โอ้โห
นับเป็นที่พักพิงได้ครับดูมุมนี้นะครับปังเข้าไปครับคุณพิเชษ หงายปัง
Select shots even as to here. Got the guard down, that kind of delayed reaction. And
โอ้
จังหวะนี้โอ้โห
หลับสิครับ โอ้หงายท้องปางงางครับเนี่ยครับโอ้โหดูฮะแผ่หลาเลยครับ